จากสต็อกตอนนี้ที่เราเหลืออยู่นะครับ มีอยู่บ้างไม่มากนะก็ไม่ได้ถึงขนาดขาดนานนะครับรอบนี้ไม่ได้ขาดนาน แต่รอบเนี้ยผมจัดเข้ามาหนักมากเลยนะครับ ตอนนี้เดินทางเข้ามาอยู่นะเข้ามารอบนี้นะรวมกันทั้งหมดทั้งสิ้นเนี่ยต่อ shipment เลยเนี่ยหลักพันม้วนเลยนะครับ หลักพันม้วนเลยเป็น paint protection film อย่างเดียวเลยของ Ameritech นะครับ เดี๋ยวเรากำลังลงแล้วทำตามขั้นตอนทุกอย่างนะครับ วันนี้ถึงแม้จะไม่ได้ขาดนาน แต่ก็ชนชนพอดี เพราะว่าคราวที่แล้วเนี่ยก็เผื่อมาแล้วนะครับ แต่ว่ารอบมันก็ขายดีอีกนะฮะขายดีเสร็จปุ๊บผมก็สั่งเบิ้ลเข้ามาเลยนะครับจากเคยสั่งหลักร้อยม้วน400-500ตอนนี้ผมเอามาพันกว่ามา2 shipment ต่อกันเลยนะครับ วันนี้ลงมา1ตู้ก่อนนะฮะเข้าที่แล้วครับ และกระบวนการต่อไปก็คือเราจะทำงานต่อก็คือจะ ทำการตรวจสอบสภาพเบื้องต้นนะฮะด้วยสายตาทำความชำนาญ แล้วก็จะทำการแบ่งนะฮะตาม item เสร็จแล้วก็จะเข้าสู่กระบวนการตรวจสอบสินค้าเดี๋ยวทำ QC ประมาณ 5-10% เหมือนเดิมนะครับ เราจะเร่งทำให้เสร็จภายในคืนนี้เลยนะฮะทั้งหมดเลย แล้วก็จะเริ่มทยอยส่งของตั้งแต่พรุ่งนี้เป็นต้นไป รุ่นนี้ก็จะเป็นรุ่น นี้เป็นรุ่น A1 นะครับตอนนี้รอบนี้จัด A1 มาเยอะเลยนะครับเริ่มติดตลาดครับ A1 คือรุ่นที่อายุการใช้งานตั้งประมาณ 7 ปี รับประกัน 7 ปีนะครับ รุ่น A1 นะเป็นรุ่นฟิล์มก็เริ่มเอาเข้ามามากขึ้นเลยครับ น่าจะ ประมาณสัก 100 ม้วนได้โดยประมาณนะครับ แต่ที่ยังขาดไม่ได้เลยที่หาย จากซุ้มไปเลยเนี่ยนะครับ ตรงนี้นะฮะก็คือ A3 กับ A2 นั่นเองที่แทบจะไม่เหลือเลยนะฮะ เนี่ยในสต็อกจะเหลือแค่ A2 เล็กน้อยของเดิมนะครับ A2 นิดหน่อยนะตัว top roof เล็กน้อยนะฮะตรงนี้ไม่มีเลยนะครับ A2 ที่เคยวาง A2 ที่เคยวาง A3 เราเนี่ยตรงเนี้ย ไม่มีเลยนะครับไม่มีเลย แล้วครับอันนี้ A3 ทยอยเข้ามาแล้วนะครับ A3 ทยอยเข้ามาแล้ว A3 ทยอยเข้ามาเชิญนะครับข้างในเลยนะฮะเตรียมแบ่งเลย A3 ทยอยขึ้นมานะครับดูนะนี่ตู้เต็มตี40 ฟุตตอนนี้นะครับนะแล้วรอบหน้าจะมา40 ฟุตต่อกันเลยนะครับ เดี๋ยวเราเอาขาวลงก่อนนะฮะเต็มตู้เลยนะฮะข้างในนะครับรวมทั้งของ OEM ด้วยที่มีคนที่จะเอามาทำ branding ด้วยนะฮะที่โหลดต่อจากเราก็มีอีกนะครับที่เสริมเข้ามาอีกหนึ่งพาเลตนะครับที่จะมีแบรนด์ใหม่ๆเกิดขึ้นก็มาจากเราด้วยนะครับ